สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิศรา เพิ่มทองนักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่สองค่ะ ไม่ทราบคนไข้ชื่ออะไรคะ
ดิฉันชื่อประพิชญาวุฒิค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำการรักษาธาราบำบัดนะคะ เนื่องจากคุณเนิร์ดนะคะ มาด้วยอาการไหล่ติด เดี๋ยวจะให้คุณเนิร์ดนะคะ ทดสอบยกไหล่ขึ้นนะคะ โอเค อันนี้คุณเนิร์ดไม่สามารถยกแขนได้สุดช่วงการเคลื่อนไหวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวของไหล่ในการยกขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ก็จะมีที่รองคอ Aqua Belt แล้วก็ Noodle Foam นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณเนิร์ดนะคะนอนนะคะ แล้วก็ระหว่างนอนให้กางวาดแขนขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะคะ
ใส่ ใส่สูงๆอันเนี้ย
โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะใส่ Aqua Belt ไว้นะคะ โอเคค่ะ จะให้คุณเนิร์ดนอนนะคะ ต่อไปนะคะ จะให้คุณเนิร์ดนอนลงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใช้ Noodle Foam นะคะ ลองนอนลงไปเลย นอนลงไปเลย ลอยตัวขึ้นได้เลยค่ะ แล้วอีกหนึ่งอันเราลองขาไว้นะคะ โอเค ปล่อยตัวสบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณเนิร์ดนะคะ วาดแขนขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ขึ้นมาให้สุดนะคะ คุณเนิร์ดทำเองได้ไหมคะ ได้ เดี๋ยวจะให้คุณเนิร์ดนะคะ ทำช้าๆอย่างนี้นะคะ ทั้งหมดสิบครั้งนะคะ รู้สึกมีอาการปวดไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ทำอย่างนี้นะคะ สิบครั้งนะคะ ทั้งหมดห้าเซตค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์ออกจากคุณเนิร์ดนะคะ ให้คุณเนิร์ดนะคะ มาอยู่ใกล้ๆขอบสระแล้วจับขอบสระไว้นะคะ อ่า คุณเนิร์ดลอยตัวขึ้นนั่งเลย โอเค เดี๋ยวให้คุณเนิร์ดนะคะ ทดสอบหลังจากที่ฝึกเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ให้ยกแขนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มันไม่เห็นอะไรเลย
หลังทำรู้สึกว่ามีอาการเจ็บเพิ่มขึ้นไหมคะ
ไม่
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ